องคมนตรีเป็นประธานลงนามบันทึกความเข้าใจภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจการประสานความร่วมมือในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูการจัดการศึกษาการฝึกทักษะอาชีพและการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ภายหลังปล่อย ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่กระทรวงยุติธรรมระหว่างกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมสรรพากรมหาวิทยาลัยวงศ์ชวริตกุลจังหวัดนครราชสีมาและบริษัทกู๊ดเทคไทยแลนด์จำกัดเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาการฝึกวิชาชีพและการฝึกปฏิบัติงานรวมทั้งการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ภายหลังปล่อยตัวให้เด็กและเยาวชนกลับคืนสู่ครอบครัวและดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขโดยไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีกสนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในการพัฒนาเด็กและเยาวชนถึงแม้กระทำผิดและต้องรับโทษตามกฎหมายแต่เด็กและเยาวชนควรได้รับการพัฒนาการดูแลในทุกมิติและการสร้างความพร้อมในการใช้ชีวิตในสังคมด้วยการให้การศึกษาและอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของเด็กและเยาวชน ปัจจุบันมีสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่มีสถานะแรกรับ สามสิบแปด แห่งและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชน ยี่สิบ แห่งเข้าร่วมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์